สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมภ์ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะตัวตนของท่านเนี่ยนะคะมีความมุ่งมั่นมีความ active นะคะมีความที่จะทำอะไรให้เกิดผลสำเร็จเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยนะคะและดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามากลุ่มลักเนี่ย แต่ว่าก็อยู่ในเรือนราหูเนี่ยก็เป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาก็จะมีความสุขๆทุกข์ๆนะคะอาจจะไม่ได้ มีความสุขแบบ เต็มที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยก็จะพกพาภาระความเครียดความกดดันเข้ามาอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าตลอดทั้ง2 ปีครึ่งมันก็จะเป็นจังหวะมันเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะเสาร์ที่เข้ามาทับลักเนี่ยสิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะเจ้าชะตาในเดือนนี้เนี่ยนะคะ เรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะก็ยัง มีความเด่นอยู่นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะคะ แล้วก็ ถือว่าโอเค แต่ว่าเนี่ยนะคะการใช้จ่ายเงินอาจจะหมดเปลืองนะคะ ไปกับบริวารก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่มองเห็นอีกเนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะคุณก็อาจจะเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ เด่นหน่อยนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่านเนี่ยนะคะ เข้าสู่เรือนปัตตนิเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะได้เจอหุ้นส่วนคู่สัญญา ซึ่งเป็น เด็กนะคะหรือว่าเจอหุ้นส่วนคู่สัญญาที่ ค่อนข้างที่คนใหม่คนที่ส่งผลส่งอิทธิพลให้เรา มีโชคมีลาภมีก่อให้เกิดรายได้เกิดลาภผลได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะเล็งกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลเนี่ยมองเห็นก็จะได้ผลประโยชน์เนี่ยนะคะหรือว่าได้ลาภผล นะคะจากหุ้นส่วนคู่สัญญาได้ด้วยนะคะอาจจะมาจากทางไกลได้นะคะ แล้วสิ่งที่มองเห็นอีกเนี่ยนะคะ เมื่อปลายเดือนเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมเล็ง ก็คือเข้าสู่เรือนปัตตนิ ดาวศุกร์ดวงนี้เนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะคะเข้ามาเล็งดาวเสาร์ซึ่งท่านมีดาวเสาร์กุมลักษ์นะคะก็คือส่งอิทธิพลโดยตรงเนี่ยช่วงนั้นคุณอาจจะมีความเคร่งเครียดมากหน่อยนะคะเพราะตัวท่านน่ะรับโดยตรง แล้วก็อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงคนในครอบครัวได้นะคะ ศุกร์ เล็งเสาร์นะคะแต่ยังดีเนี่ยนะคะมีดาวพุธที่ดีเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยเนี่ยนะคะก็ทำให้อาจจะ ทำให้ดีขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้ว่าทุกข์แบบ 100% นะคะก็จะมีสุขๆทุกๆปะปนกันไปนะคะและช่วงนี้ก็ความรักก็ ไม่ได้ เหมือนราบรื่น 100% นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือน ปุตตะเนี่ยนะคะเข้ามาเล็งในเรือน ปัตตนิแต่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะจะตกอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะในช่วง หลังวันที่18กันยายนไป จังหวะนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยถ้าจะดีเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะ ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาจนถึงวันที่18ไปนะคะสำหรับคนที่มองหาคู่มองหาแฟนก็จะเป็นจังหวะที่ช่วงนั้น อาจจะได้พบบ้างนะคะได้พบเจอแต่ถ้าถามว่าดี 100% ไหมก็ไม่ทีเดียวเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวความรักอีกดวงหนึ่งยังอยู่ในเรือนอริอยู่นะคะถึงแม้ว่าปุตตะตกปัตตนิเนี่ยร่วมกับดาวปัตตนิ เองก็ตามนะคะ แต่ก็ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขายังอยู่ในเรือนอริอยู่เพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ แต่เมื่อหลังวันที่18ไปยิ่งไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรนะคะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ดูแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยปลอดโปร่งสำหรับ เรื่องความรักความสัมพันธ์หลังวันที่18กันยายนไปนะคะถึงแม้ว่าดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้ามาทีหลังในวันที่28เข้ามาแต่ว่าดาวศุกร์ เข้ามาเล็งลักแล้วก็เล็งดาวเสาร์ด้วยมันก็ไม่ได้ทำให้ความรักมีความสุขเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูศุกร์เล็งลักก็เป็นพินทุบาทอีก มองเห็นคนลัคนาราศีกุมก็จะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะอาจจะมีความสุขในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะไปนะคะหลังวันที่18นี้ยังคาดเดาอะไรยังไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ นะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ดีกว่าจะดีกว่านะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมสรุปโดยรวมนะคะสรุปโดยรวม การงาน นะคะ กับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จะไปในทิศทางเดียวกัน การงานนี้มองเห็นว่า ในช่วง หลังวันที่ 28 ไปก็จะมีความเครียดหน่อยนะคะ อาจจะมีความเครียดหน่อย แต่ทั้งเดือนเนี่ยถามว่า มีปัญหาไหมเราก็ไม่ค่อยได้พอใจเกี่ยวกับเรื่องงานเราเท่าที่ควรนะคะทั้งเดือนนะคะแต่ว่าหลังวันที่ 28 ไปปัญหาอาจจะเยอะขึ้นหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม ส่วนเรื่อง การเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ยนะคะก็ยังไปได้ดี ไปได้ดี การใช้จ่ายเงินก็ค่อนข้างสูงอยู่ อันนี้ระวังไว้เลยนะคะ ส่วนเรื่อง ความรัก ความสัมพันธ์เนี่ยเดือนนี้ อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งไปตกลงปรงใจ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสพบรักอยู่นะคะ พบรักอยู่ความรักจะค่อนข้างที่โอเคเนี่ยนะคะแต่หลังวันที่18ไป ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็ตกมรณะนะคะดาวเจ้าเรือน ปุตตะเนี่ยนะคะเล็งลักเหมือนจะดีแต่เมื่อดาวศุกร์เข้ามาร่วม หลังวันที่28ไป นะคะก็ก่อให้เกิดปัญหากระทบถึงกันได้นะคะก็ดูแล้วก็ไม่ค่อย work เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็จะมีการแลกเรือนระหว่างเรือนปัตตนิ กับเรือนมรณะอีกเนี่ยนะคะ ดาวพุธกับดาวอาทิตย์จะแลกเรือนกันก็ส่งผลให้เจ้าชะตาก็จะมีความเครียดหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักนะคะทั้งนี้ทั้งนั้น เราทำใจ ให้ร่มๆนะคะทำใจให้ปล่อยวางอะไรมากระทบเนี่ยนะคะก็อย่าโต้ตอบ พยายามมีสติให้มากๆรอบคอบ อย่าพึ่ง ทำอะไรวู่วาม โดยที่ ต้องการเอาชนะนะคะบางทีรีบพูดรีบประชดประชันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามากระทบกระทั่งเนี่ยนะคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานคุณก็ต้องระวังนะคะ ก็เนี่ยเป็นดวงของคนลัคนาราศีกุมในเดือนกันยาระมัดระวังไว้นะคะแต่ดูแล้วนะคะดูแล้วตัวท่านเองก็จะผ่านพ้นไปได้อยู่นะคะ ได้ดีเหมือนกันเน่ยเพราะว่าตัวท่านเนี่ยนะคะดาวราหู ของท่านเนี่ยมีพลังอยู่ได้ตำแหน่งดีอยู่เป็นเทวีโชคอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาใดๆก็ตามก็น่าจะมีทางออกที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม อยู่ที่ว่าท่านจะหาทางออกแบบไหนอย่างไรนะคะคิดให้ดีๆนะคะก่อนแก้ไขปัญหานะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ